สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปไฮตากภูลมโลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวบ้านไฮตากค่ะ ก็จะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามกว่าๆก็แดดแหละ แต่ว่าไม่ค่อยร้อนมันมีลมเย็นมาเรื่อยๆเลย ถือว่าอากาศดี ก็จอดรถในวัดเลยวัดโพชัย ก็จะเป็นการเดินทางของสองสาวนะคะ
โดนเทค่ะ
<laughs>
โดนเท
ก็เป็นร้านกาแฟ Coffee the hitak เป็นคาเฟ่เดียวในหมู่บ้าน น่ารักดี ไปกัน เย้ ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เราพักที่เสวนาริมเขาค่ะ ที่บ้านไฮตาก อำเภอภูเรือจังหวัดเลย เรา
เราเหนื่อยมาก
<laughs> มาดู ไม่เหนื่อยแค่นี้เอง เรามาดูที่ซุกหัวนอนของเรากันนะคะ พี่ปูเปิดแล้ว
แน่แน่เอายังไงอ้อม
<laughs> เป็นกระโจมนะคะ เราพักที่อะไรนะ A2
A2 A2 นี่ทะแดน
เดน
หนาวขนาดนี้ก็มีพัดลมนะคะ
จะเวอร์ทำไม
ที่มาวางก่อนนะเนี่ยดูสิเนี่ยช่วยมาถ่ายรูปแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็น <laughs> ช่วงเสนอ prop ค่ะนำเสนอ prop นะคะ ดูกระเป๋านะคะ กระเป๋าของเจปูค่ะสวยค่ะ
วินเทจมาก สองใบ สองใบหนึ่งคนหนึ่งคนสองใบ
<laughs> เย้
มาค่ะเช้าเย็น
ค่ำแล้วได้เวลาหมูกระทะนะคะแดน
<laughs>
ข้าวเช้านะคะ กินข้าวต้มกัน
ห้ามถ่ายหน้าสดเด็ดขาดจ้ะ
<laughs>
มีเครื่องนะเนี่ย
กินข้าวเสร็จแล้ว ก็นั่งเล่นรับลมหนาว เพราะว่ายังไปอาบน้ำไม่ได้มันหนาวอ่ะ <laughs> แล้วอันนี้คือเสื้อตัวเดิมเมื่อวานก็คือเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำอาบน้ำแล้ว เช็คเอาท์แล้วไปกันต่อนะคะ ไปดริปกาแฟกัน จากอำเภอภูเรือนะคะ ก็มาต่อที่อำเภอด่านซ้าย แล้วก็มาที่นี่ก่อนเลย วัดเนรมิตวิปัสสนานะคะ ก็เป็นวัดที่สวยเลยทีเดียว
ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน
แต่ ต่อด้วยมาที่พระธาตุศรีสองลักษณ์นะคะ เดี๋ยวอ่านข้อห้ามข้อปฏิบัติให้ฟัง ข้อ 1 ห้ามใส่ชุดเสื้อผ้าสีแดงหรือสีที่ใกล้เคียงสีแดงรวมทั้งสิ่งของสีแดงขึ้นไปบริเวณองค์เจดีย์พระธาตุศรีสองลักษณ์ เพราะสีแดงหมายถึงสีเลือด สื่อถึงการรบ การยื้อแย่งชิงดี เอาแพ้เอาชนะ กลายเป็นศัตรู องค์เจดีย์พระธาตุศรีสองลักษณ์แห่งนี้สร้างด้วยความรัก ซึ่ง <laughs> เราใส่สีแดงมาจ้า ไปเปลี่ยนเมื่อกี้ ตอนนี้กลายเป็น
ดำทั้งคู่
ชุดดำ ดำทั้งคู่แล้ว ดำทั้งตัวแล้ว ไปได้
ไม่ได้
แล้วก็มาแวะกราบนมัสการพระเจ้าใหญ่นะคะ เป็นพระเจ้าใหญ่องค์ปฐมอมรินทร์เนรมิตนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่สวยเลย อันนี้นั่งเล็งมุมถ่ายรูปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เล็งให้เลย
รองเท้าไปใส่รองเท้า
สวยงาม <laughs>
ผ่านโค้งมาหลายตลบมากจ้า ตอนนี้ถึงที่พักแล้ว คืนนี้เราจะพักที่ The Camp phulomlo นะคะ ก็จะเป็น กระโจมแบบเดิม ตึ้งตึ้งตึ้งขาว อันนี้บริเวณที่พักเขามีแค่กระโจม2แล้วก็ห้องพัก1ก็แบบ เหมือนอยู่บ้านแล้วก็มีร้านกาแฟด้วย น่ารักดี ในกระโจมเขามีอันเนี้ยไฟให้ด้วย เรา
ในกระโจมเขาไม่มีอันนี้ อันนี้ซื้อมา
<laughs> ใช่สิ
ต่างหาก
เรามา ประดับกันเถอะเอาไว้ตรงไหนอะต้องโยงตรงนี้วะตอนกินหมูกระทะเมิบเมิบถึงสวย
เออเพื่อความสวยงาม
หรือต้องตรงไหน
ตรงไหนเอาเลย เอาเร็ว จะทำ
อะไร มันพันกัน
เออ <laughs> โอเค
เดี๋ยวเอาไว้ดูตอนจบนะคะ ทะแดงไฟประดับเราเสร็จแล้วนะคะ ประดับเพื่อบริเวณ <laughs> กินหมูกระทะ อันนี้ประกอบอาหารอยู่นะคะ <laughs> หิวหรือยังคะ
หิวมากครับ
มากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ ก็พอคืนนี้อิ่มท้องแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปไหนกันคะ
ภูลมโล ภูลมโล
<laughs> ไปภูลมโลนะคะ ขณะนี้เวลา 6:14 นะคะ เราออกจากที่พักมาตอนไหนคะ
ตี 5 ตี 5 5 นาที
<laughs> ตอนตี 5ค่ะ แล้วก็ขึ้นรถขนหมูมานะคะ ก็มืดๆ แต่ว่าดาวบนฟ้าสวยมาก แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะใกล้ถึงแล้ว ระยะทางประมาณ 20 โล
20 โลเกือบชั่วโมงอ่ะ
<laughs> อันนี้คือที่นั่งแต่ว่าเราไม่นั่งเพราะว่าลมมันมาตลอดมันเย็นค่ะ เรานั่งข้างล่างนะคะ นั่งพื้น รถกระบะขนหมูอ้าว ไปต่อค่ะ ถึงแล้วนะคะ
หนาวมากเลย หนาวมากมากเลย
ตรงนี้ก็รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวไปต่อไปดูตรงอะไรนะ ตรงต้นนางพญาเสือโคร่ง <laughs> หนาวมากเลยจ้าดูวิว แล้วก็มีคนมาดูเป็นเพื่อนเต็มเลย ล้มล้ม น้องพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตื้อ มองไม่เห็นแน่เลยอ่ะ เป็น
อยู่ไกลๆเป็นจุดๆจุดแดงๆ
จุดแดงๆ จุดไข่ต้มแดงๆ <laughs> ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ งกแงกมาก ว่าแสนดอกแดก มันก็จะมีหลายจุดให้ถ่ายรูป
ยืนผ่อนมาทางนี้ เอาเหรอ
กดแล้ว
ไปต่อค่ะ
ไปต่อค่ะมันก็จะมี
เขาบอกอีกแปลงหนึ่ง
<laughs> สวยๆมันก็จะมีหลายแปลงนะคะ
เมื่อกี้แปลงอะไรอ้อม
แปลง 2551/4 ก็คืออะไรเป็นปีที่ปลูกปี51 แปลงที่ 4หรือเปล่า
ครับ จะเป็นแบบเป็นปี ปี 51
อันนี้เดา แต่น่าจะใช่
ใช่แหละ
ทางก็จะสมบุกสมบันนิดนึง
มันออฟโรดค่ะ
ค่ะ
ดูใครข้างหน้าไหม
<laughs>
ไงค่ะไงอ้อม
คือมันสวยแหละ แต่มัน <laughs> ฝุ่นค่ะ เห็นฝุ่นไหมอะในวิดีโอไม่แน่ใจ
ฝุ่นหรือหมอก
ฝุ่นเราต้องมีผ้า ถ้าใครจะไปก็คือต้องมีผ้าหรือแบบ
ทางก็ดีแหละ
อะไรคลุมผมกันฝุ่นนะคะ
รถติดค่ะรถติด
เขาบอกว่า ต้นพญาเสือโคร่งอ่ะมีแบบปลูกไว้ประมาณ 100,000 ต้นในพื้นที่ 1,000 ไร่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็จะ แบบว่า พอมันออกดอกมันก็จะอยู่ประมาณ1 เดือนแล้วก็โรยไปก็คือต้องรีบมา
มาก็มาช่วงนี้เลยอ้อมใส่หมวกสิ
เอาทำไม <laughs> อันนี้รถสวนกันนะคะ ก็จะฝุ่นนิดนึง
เข้าไปในดงนั้นไหม
จะถ่ายตรงไหนนะคะ
ตรงนั้นค่ะในดง อยากไปในดงอ่ะดงนู้น นู่นนู่นนู่นไปในดง
หนูน้อยบวกแดงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้หนูน้อยเยาแล้วค่ะ หนูน้อยปวดขี้
มี background เป็นดอกชมพู
สวยงามค่ะสวยจริงๆบอกเลย
เย้ ถึงไหนแล้ว ถึงป้ายอุทยาน
ป้ายอุทยานค่ะ
อุทยานอะไรคะ
ภูหินร่องกล้าจ้า
ค่ะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ตับพังก่อนพอดีนะคะ จบจากภูลมโลก็มาต่อภูพระนะคะ นั่งรถแตกๆไป
โอ้โห
ทำไงให้เห็นเนี่ยค่ะ ถึงภูพระแล้ว
เฮล
พระพุทธรูปสีขาวเต็มเลย สวยดี แต่ว่าเคยอ่านประวัติแล้วอ่ะ แต่ลืม ตอนนี้ก็เลยพูดไม่ได้ พี่ปูร้อนเปล่า
มากมายจ้า ทุ่งหญ้าสวรรค์น่านั่นเห็นไหมข้างหลังอ่ะ
จบทริปแล้วก็ขอจบทริป อะไรนะไฮตากภูลมโลไว้เพียงแค่นี้นะคะ จะเป็นระยะเวลา
ได้ของฝากเรียบร้อยแล้ว
ของฝากก็เรียบร้อยแล้ว ปิดทริปได้ แต่ตอนนี้คือหิวก็คือต้องกินก่อน กินเลยฮะ
มะม่วงเรืองแสงจ้า มะม่วงเรืองแสง
แล้วไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะคะ
บา
บาย
ย